ตอนที่เกมนี้มันออกมาแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเกมมันก็น่าเล่นอยู่นะ แต่ด้วยความที่ว่าช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยได้สนใจเกมแนวนี้ก็เลยมองข้ามไปจนกระทั่งการมาถึงของตัวอย่างเกมภาค 2 ซึ่งตอนที่ผมเห็นเนี่ยผมก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรหรอก แต่พอได้เห็น gameplay ของมันเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ แต่จะให้ไปเล่นภาค 2 เลยมันก็ยังไงยังไงอยู่ ผมก็เลยกลับมาเล่นภาคนี้ และถามว่าหลังจากที่ผมเล่นไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกยังไง ก็มาลองฟังผมบ่นกันกับอยากพูดถึง Dying Light ในเรื่องของ Dying Light จะพูดถึงเมืองฮารานที่ถูกเชื้อไวรัสบางอย่างเข้าโจมตีทำให้ผู้คนเนี่ยกลายเป็นซอมบี้ ทางรัฐบาลจึงได้ปิดกั้นทางเข้าออกของเมืองฮารานและได้ก่อตั้งหน่วย GRE ขึ้นมา ซึ่งหน่วย GRE ก็คือหน่วยที่จะคอยส่งเสบียงต่างๆไปให้ผู้รอดชีวิตในเมืองฮารานนั่นแหละ โดยเราจะได้รับบทเป็นเคนทหารของหน่วย GRE ที่มาทำภารกิจชิงไฟล์ข้อมูลจากซูลิมานหัวหน้าของเหล่าอาชญากรในเมืองฮารานนั่นเอง และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเกม Dying Light นะครับ ในมุมมองของผมผมคิดว่าเนื้อเรื่องของเกมนี้มีความน่าสนใจใช้ได้คือถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆเราจะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะมาไวไปไวนิดนึงแบบอยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์นี้อยู่ดีๆก็โดนนู่นนั่นนี่แต่จากนั้นตัวเกมเนี่ยก็จะค่อยๆเล่าเรื่องราวต่างๆมาให้เราฟัง ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกอินใช้ได้นะคือจุดที่มันสนุกจริงๆอ่ะไม่ใช่เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเป็นการเอาชีวิตรอดของผู้คนในเมือง แต่มันเป็นเรื่องราวการต่อสู้ที่มีซอมบี้เนี่ยแหละเป็นอาวุธผมก็เลยรู้สึกว่าเนื้อเรื่องในส่วนนี้มันค่อนข้างจะน่าสนใจคือมันเหมือนจะธรรมดาแต่มันก็ไม่ธรรมดาและจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือความสัมพันธ์ของเหล่าตัวละครโดยเฉพาะตัวละครหลักอย่างเคลนเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นมากกว่าแค่ตัวละครให้เราควบคุมอะคือแบบในช่วงแรกๆเนี่ยเคลนมีหน้าที่เพียงอย่างเดียวนั่นก็คือการมาชิงไฟล์ข้อมูล ซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยเคนก็ต้องการข้อมูลต่างๆของเมืองนี้ก่อนก็เลยพยายามไปตีสนิทกับคนอื่นมากมายเพื่อที่จะเอาข้อมูลต่างๆมาแต่หลังจากที่เคนเริ่มที่จะช่วยเหลือผู้คนไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เริ่มเข้าใจความรู้สึกของผู้คนในเมืองนี้มากขึ้นและหลังจากที่เขาเริ่มเข้าใจความรู้สึกแล้วเนี่ยความคิดที่ว่าอยากจะรู้ข้อมูลเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนกลายเป็นว่าอยากจะช่วยเหลือคนในเมืองนี้แทนเนี่ยคือจุดที่ผมค่อนข้างชอบมันมากๆเหมือนตัวเกมพยายามจะให้เราซึมซับเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกับตัวละครเคนน่ะมันจึงทำให้ผมเนี่ยอยากจะติดตามเนื้อเรื่องหลักของมันไปเรื่อยๆก็คือถ้าเกิดจะพูดว่าเคลนคือตัวแบกของเกมนี้ก็คงจะใช่ในมุมมองของผมนะแต่ก็ใช่ว่าตัวละครอื่นบทบาทมันจะไม่ดีนะคือทุกตัวละครเนี่ยผมคิดว่าเขาปูบทบาทออกมาได้ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆถึงแม้ว่าบางตัวละครบทบาทมันจะน้อยไปหน่อยทำให้บางช่วงเราอาจจะรู้สึกไม่ค่อยอินแต่ว่าหลายๆตัวเขาก็ทำออกมาดีแค่ผมรู้สึกว่าตัวละครเคลนเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากกว่าตัวละครอื่นน่ะแต่มีจุดหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบและรู้สึกว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างจะแย่นั่นก็คือบทบาทของตัวร้ายคือตัวร้ายเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นใครเรารู้ว่ามันต้องการจะทำอะไรและเราก็รู้ว่าสิ่งที่มันทำอยู่เนี่ยมันแย่แค่ไหนซึ่งมันก็คือตัวร้ายธรรมดาทั่วๆไปแม้ว่ามันจะพยายามอธิบายพยายามมาคุยอะไรต่างๆนานามันก็คือตัวร้ายธรรมดาที่ไม่มีอะไรเด่นเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเนื้อเรื่องของมันจืดมากๆพอเข้าถึงช่วงประมาณกลางๆเกมไปจนถึงท้ายเกมแต่ก็พอเข้าใจได้เพราะว่าตัวร้ายที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ใน DLC ของเกมนี้คือตอนแรกผมกะจะเก็บเรื่อง DLC เอาไว้พูดในช่วง gameplay แต่ว่าพูดตรงนี้เลยน่าจะดีกว่าก็คือ DLC ของเกมอย่าง The Following เนี่ยมันคือเนื้อเรื่องต่อจากเกมหลักเลยซึ่งใน DLC ตัวเนี้ยเราก็จะได้เจอสถานที่ใหม่ได้เจอผู้คนกลุ่มใหม่และแน่นอนว่าตัวร้ายใหม่เราก็จะได้เจอเช่นกัน ซึ่งตัวร้ายที่โผล่มาใน DLC เนี่ยมันมีปริศนามากมาย มันมีเรื่องราวหลายๆอย่างที่เราต้องการจะรู้จากมัน ก็คือมันมีความลึกลับนั่นแหละ มันจึงทำให้ตัวร้ายใน DLC ตัวเนี้ยมีความน่าสนใจมากกว่าในเรื่องหลัก แต่ปัญหาเลยก็คือตัวร้ายตัวเนี้ยมันมีบทที่ค่อนข้างจะน้อย แถมเนื้อเรื่องมันดันยืดโดยไม่มีเหตุผลอีกทำให้ตอนเล่นเนี่ยมันแอบขัดใจอยู่บ้าง แต่ก็คือมันยังถือว่าดีนั่นแหละครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม Dying Light เนี่ยเราต้องการจะเสพเนื้อเรื่องให้ได้แบบ 100% ผมก็แนะนำว่าให้เล่น DLC ตัวนี้ด้วยนะครับ Dying Light คือเกมแนว Action Adventure Open World ที่ผมคิดว่าใครหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าระบบเกมมันเป็นยังไง ถ้าเกิดคุณเคยผ่านเกมอย่าง Far Cry หรือว่า GTA มา คุณก็จะพอเข้าใจระบบเกมนี้ไม่ยาก คือตัวเกมเนี่ยจะเปิดโอกาสให้คุณทำอะไรได้หลายอย่างเลย คุณจะเอาเวลาไปฟาร์มของไปทำ quest เสริมอะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วก็ดูเหมือนว่าตัวเกมจะรู้อยู่แล้วว่าเราอาจจะต้องทำอะไรอย่างนี้เยอะมากแน่ๆ เขาก็เลยกักบางสิ่งบางอย่างเอาไว้จนกว่าเราจะเล่นในเรื่องหลักซะก่อน เช่นเรื่องของวันเวลาภายในเกม ในช่วงแรกๆที่เราเล่นเนี่ยตัวเกมจะมีวันเวลาแค่ช่วงเดียว ไม่ว่าคุณจะออกสำรวจเยอะแค่ไหนหรือว่าฟาร์มของเยอะแค่ไหนตัวเกมก็จะหยุดเวลาเอาไว้แค่นั้นจนกว่าเราจะเล่นในเรื่องหลักต่อตัวเกมถึงจะปลดล็อกเวลากลางคืนให้เรารวมถึงศัตรูหลากหลายชนิดก็เช่นกันในช่วงแรกๆที่เราเล่นเนี่ยก็จะมีแค่ซอมบี้ประเภทเดียวเลยแต่หลังจากที่เราเล่นในเรื่องหลักไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้เจอกับซอมบี้ต่างๆมากขึ้นอาจจะเป็นตัวใหญ่ถือค้อนหรือไม่ก็ตัวพุ่งชนใส่เราตัวอ้วกใส่เราอะไรพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งในส่วนนี้ผมคิดว่าเขาทำออกมาดีมากๆเพราะใครหลายคนที่เล่นเกมแนว Open World เนี่ยก็จะติดอยู่กับการทำ quest เสริมการฟาร์มของอะไรพวกนี้ไปแบบทั้งวันจนแบบลืมไปแล้วว่าในเรื่องหลักมันคืออะไรในเกมนี้เขาก็เลยกักบางอย่างเอาไว้เพื่อให้เราเนี่ยหันมาเล่นเรื่องหลักมากขึ้นเหมือนตัวเกมพยายามบอกเป็นนัยๆว่าอย่าเอาแต่ทำ quest เสริมอย่างเดียวมาเล่นในเรื่องหลักบ้างอะไรประมาณนั้นมันจึงทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างจะชอบในจุดนี้มากๆและอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเกมนี้นั่นก็คือระบบ parkour คือการ parkour ของเกมเนี้ยมันจะให้อารมณ์เหมือนเราเล่น Assassin's Creed เวอร์ชัน First Person เลยอะคือมันสนุกอย่างไม่น่าเชื่อนั่นแหละโดยเฉพาะเวลาที่ตัวเกมเป็นตอนกลางคืนแล้วคุณเนี่ยต้อง parkour หนีซอมบี้อะมันจะเป็นความรู้สึกระทึกแบบที่เกมอื่นให้ไม่ได้อะและตัวเกมก็ยังเสริมความสนุกด้วยทักษะ skill ต่างๆ คืออันนี้ผมก็ค่อนข้างชอบไม่แพ้กันนะ คือในเกมอ่ะเราจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดประมาณ 3-4 สาย ซึ่งในแต่ละสายถ้าเราอยากจะได้ skill point มาเนี่ยเราก็จะต้องมีการกระทำที่แตกต่างกัน เช่นสายต่อสู้เราก็จะต้องต่อสู้เยอะๆ สายวิ่งเร็วก็จะเป็นพวกการ parkour การกระโดดอะไรพวกนี้แหละ หรือว่าสาย Survivor ที่จะเป็นการทำ quest เสริม การทำอีเวนต์พิเศษต่างๆ หรือแม้แต่การเก็บ airdrop ซึ่งแต่ละสายเนี่ยก็จะมี skill ที่น่าสนใจมากๆ สาย parkour ก็จะมีอะไรที่แบบมันทำให้เรา parkour สนุกขึ้น สายต่อสู้ก็จะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมันมากขึ้นเวลาต่อสู้ หรือแม้แต่สาย Survivor ที่จะคอย support ผู้เล่นตลอดเวลา อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นระบบเกมที่ดีอะแต่ว่าข้อเสียของมันเลยก็คือ ถ้าเกิดคุณตายเนี่ย skill point สาย Survivor ของเราจะหายไป ผมจำไม่ได้ว่ามันหายไปเยอะแค่ไหน แต่รู้แค่ว่ามันหายไปอะและปัญหาเลยก็คือไอ้ skill point ที่หายไปมันคือสาย Survivor ไง และสาย Survivor แล้วได้มาจากการทำ quest การเก็บ airdrop การช่วยเหลือผู้คนอะไรพวกเนี้ยมันไม่ใช่ได้มาจากการปีนป่ายหรือว่าการต่อสู้แบบปกติ มันจึงทำให้เวลาเราตายเนี่ยรู้สึกว่าแม่งแอบเจ็บเหมือนกันนะ และพูดถึงการต่อสู้มีหนึ่งสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากๆ นั่นก็คือการ craft ของ คือการ craft ภายในเกมเนี้ยเราก็จะมีติดตัวตั้งแต่เริ่มเกมนี่แหละ แต่ว่าพวกวัตถุดิบต่างๆ หรือว่าบูปินการ craft ของเนี่ยก็ต้องไปหาตามฉากเอา จุดที่ผมชอบเลยนั่นก็คือการอัปเกรดอาวุธของเรา จากอาวุธที่เป็นแค่อุปกรณ์โง่ๆธรรมดา สามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นเทพเจ้าได้เลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงอาวุธให้มันดีขึ้นมีเอฟเฟกต์ต่างๆมากขึ้นน่ะมาอารมณ์เหมือนเรากำลังเล่นเกม RPG อยู่อะมันเป็นระบบที่ค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วผมรู้สึกว่าโคตรชอบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นั่นก็คือหน้าต่าง Inventory แล้วก็หน้าต่างการ craft ของเนี่ยมันแอบมึน มันเป็นแค่ไอเทมเรียงกันเป็นแนวตั้ง แล้วคือแบบเราจะดูว่าแบบอันนี้ครับอะไรยังไงอาวุธเราจะใช้อันไหนแม่งโคตรตาลายเลยถ้าเกิดว่าในตัวคุณมีของนิดเดียวเนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกอะไรหรอก แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีของในตัวแบบเยอะมากๆเต็มช่องทุกอย่างเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่ตาลายแบบโคตรๆในส่วนนี้ผมก็คิดว่าถ้าเกิดเขาปรับแก้ไขหน่อยก็น่าจะดีเหมือนกันนะแต่ก็คือระบบ craft ของภายในเกมเนี่ยทำออกมาดีมากๆมันเหมือนพยายามให้เราเน้นสำรวจนะเพราะถ้าเกิดเรายิ่งสำรวจเนี่ยเราก็จะยิ่งได้แบบแปลนมาผมก็เลยรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมโลกเปิดที่ค่อนข้างจะทำให้เราติดพันอะไม่รู้ว่าอวยมากเกินไปหรือเปล่านะถ้าเกิดผมพูดอะไรอวยเยอะไปผมขออภัยไว้ด้วยแต่ว่ามันยังไม่จบยังมีอะไรให้พูดอีกเยอะแล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของอาวุธแล้วผมขอวนกลับมาพูดถึงเรื่องของศัตรูภายในเกมนี้อีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันคือศัตรูภายในเกมเนี้ยต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันมีความหลากหลายจริงๆแต่สิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลยนั่นก็คือแอนิเมชันและ hitbox ของมันโคตรจะ broken ผมยกตัวอย่างให้ศัตรูชนิดหนึ่งก็แล้วกันนั่นก็คือไอ้ตัวถืออาวุธหนักซึ่งไอ้ตัวถืออาวุธหนักเนี่ยมันโจมตีค่อนข้างช้าแต่ว่าระยะการโจมตีของมันก็ไม่ได้ไกลนะแต่ทำไมรู้สึกว่ามันไกลอะแปลกๆอะคือเราตีมันเราถอยออกมาก็ถอยออกมาไกลเอานะแต่พอมันฟาดลงพื้นทำไมเราถึงเจ็บได้วะซึ่งปัญหาเนี้ยตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนก็เจอบ่อยมากๆผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ตัวเกมหรือเป็นเพราะว่าเซิร์ฟของเพื่อนมันมี ping ทำให้ศัตรูตัวเนี้ยมันตีไกลแบบโคตรจะไร้เหตุผลบางครั้งอยู่ข้างหลังมันตัวเรายังเจ็บได้อะคือโคตรจะ broken แล้วมันทำให้ผมกับเพื่อนเนี่ยเล่นแล้วตายมาหลายรอบมากๆจากไอเหตุการณ์แบบเนี้ย ต่อมาผมก็ขอพูดเรื่องของ quest เสริมกันสักหน่อยก็แล้วกัน คือพอพูดถึงแอนิเมชันของศัตรูแล้วเรื่องของ quest เสริมมันก็ลอยเข้ามาในหัว คือ quest เสริมภายในเกมเนี้ยต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันมีความน่าสนใจใช้ได้ หลายๆอันมันมีเรื่องราวที่น่าติดตาม แต่ว่าบางอันมันก็น่าเบื่อมากๆ ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ซึ่งปัญหาเลยก็คือแอนิเมชันของตัวละคร NPC เนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งไปหน่อยอะคือการกระทำต่างๆ การขยับใบหน้าอะไรพวกนี้มันดูแข็งไม่ต่างอะไรจากหุ่นยนต์เลย คือจริงๆไม่ใช่แค่ quest เสริมหรอกครับ quest หลักมันก็เป็นเหมือนกัน พวกตัวละครหลักต่างๆเวลาเราเข้าไปคุยด้วยเนี่ยแอนิเมชันบางครั้งมันก็จะดูแข็งๆทำให้เราอาจจะไม่ค่อยอินในบางซีน และบางครั้งเลยก็คือมันจะทำท่าทางแปลกๆให้เราเห็นตัวละครแบบบิดเบี้ยวบ้างตัวละครยืนกางแขน T-pose อะไรพวกนี้บ้างคือเจอค่อนข้างบ่อย มันจะได้ผมเนี่ยรู้สึกแอบขัดใจอย่างไม่น่าเชื่อ หรือจะพูดว่าตลกก็ไม่ผิดเหมือนกันเพราะมันทั้งขัดใจทั้งตลกนั่นแหละ แต่ก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้แอนิเมชันต่างๆของตัวละครมันจะออกมาแย่หรือว่า quest เสริมมันจะน่าเบื่อแค่ไหนก็ตามแต่ว่าของตอบแทนที่เราได้เนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควรเพราะงั้นผมก็แนะนำนะว่าให้ทำ quest เสริมภายในเกมนี้ด้วยเรื่องต่อมามาพูดถึงเรื่องของการเล่นกับเพื่อนกันดีกว่าคือผมต้องขอยอมรับเลยนะว่าเขาทำระบบการเล่นกับเพื่อนออกมาได้ดีมากๆคือจะบอกว่ามันมีความ smooth มีความลื่นไหลก็อาจจะได้อะแหละด้วยความที่ว่า gameplay ของมันก็ดีอยู่แล้วไงทั้งระบบต่อสู้ระบบปีนป่ายอะไรพวกเนี้ยแล้วพอเรามีเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันสนุกขึ้นไปอีกอะก็คือมันไม่เหงานั่นแหละเวลาเราได้ต่อสู้กับเพื่อนได้ support กันและกันมันเป็นความรู้สึกดีอย่างไม่น่าเชื่อนะและในเกมเนี้ยเขาก็ได้สร้างระบบ challenge ขึ้นมาด้วยคือ challenge เนี่ยก็เช่นพวกแข่งกันฆ่าซอมบี้กับเพื่อนหรือว่าแข่งกันฟาร์มของอะไรพวกนี้แหละซึ่งมันก็ช่วยทำให้การเล่นกับเพื่อนเนี่ยมีความสนุกมากยิ่งขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าเราสามารถชนะ challenge ได้เนี่ยเราก็จะได้รับ XP เป็นของตอบแทน มันจึงทำให้การเล่นกับเพื่อนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรพลาด คือจะเล่นคนเดียวก็ได้นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนเล่นด้วยอ่ะ มันจะเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากเลยนะ โดยเฉพาะการวิ่งหนีซอมบี้ตอนกลางคืนน่ะ มันเป็นอะไรที่โคตรจะสนุกเลย คือก็ลืมบอกไปนะว่าในช่วงกลางคืนภายในเกมเนี่ยมันจะแตกต่างจากช่วงกลางวัน คือตอนกลางวันน่ะเราจะได้เจอซอมบี้ประเภทหลายๆอย่าง ซึ่งมันไม่ได้โหดอะไรมาก แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยซอมบี้ที่เราเจอมันจะเป็นอะไรที่โคตรโหด และเราจะได้ XP มากขึ้นด้วย แล้วเวลามีเพื่อนเล่นด้วยอ่ะมันเป็นอะไรที่โคตรจะสนุกเลยนะ การได้ต่อสู้กับซอมบี้โหดๆการได้ผจญภัยตอนกลางคืนกับเพื่อนอ่ะแม่งโคตรมันนะแต่ถ้าเกิดจะถามว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า จริง ๆ มันก็พอมีอยู่บ้างอะพวกการปีนป่ายไม่ขึ้น หรือว่าอาการวาร์ปในบางช่วง หรือแม้แต่การที่เราไม่สามารถดำเนินในเรื่องหลักได้จนกว่าจะรวมตัวกันครบซะก่อนคือในเกมเนี้ยไม่ว่าเราจะเล่นกี่คนก็ตาม ถ้าเกิดเราต้องการจะคุย quest หรือว่าคุยกับ NPC เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมารวมตัวกันก่อนถึงจะสามารถคุยได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้การเล่นแอบขัดใจนิดนึง แต่ว่าเรื่องของระบบอะไรหลายๆอย่างของการเล่นกับเพื่อนถือว่าทำออกมาดีมากๆและผมแนะนำเลยนะสำหรับใครที่อยากจะหาเกมซอมบี้มันๆเล่นกับเพื่อนได้เนี่ยเกมเนี้ยตอบโจทย์คุณแน่นอน เรื่องต่อมานั่นก็คือเรื่องของซับไทยภายในเกม คือจริง ๆ อันนี้จะพูดว่าเป็นข้อเสียก็อาจจะพอได้ แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เท่าที่ผมลองเล่นมานะ ผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอีกทีนึงอะแปลจาก Google อะไรพวกเนี้ยมันจึงทำให้การเล่นอาจจะแอบขัดใจ แต่มันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะ มันก็พอรู้เรื่องในหลายๆอย่าง แต่ว่ามันทำให้ตัวละครบางตัวชื่อเปลี่ยนไป แต่ก็คือถ้าเกิดคุณไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยซับไทยในเกมนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ อาจจะงงในบางจุด แต่ก็คือโอเคนั่นแหละ แล้วก็มีเรื่องของปัญหาเมาส์คีย์บอร์ดเข้ามาทำให้อาจจะรู้สึกขัดใจนิดนึง คือเนี่ยผมไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ ตอนที่เล่นเกมเนี้ยมันจะมีอาการเมาส์หนืดแบบไม่มีเหตุผลน่ะ จากที่ปกติเราหันได้ไวมากหันซ้ายปุ๊บขวาปั๊บอะไรพวกนี้แบบรวดเร็วเลย แต่ว่าเล่นๆไปสักพักหนึ่งเมาส์มันก็หนืดแบบกว่าจะหันไปทางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาได้เนี่ยใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า แต่ว่าแอบขัดใจนิดนึง โอเค อย่างสุดท้ายผมจะขอพูดถึงเรื่องของ DLC ในเกมนี้กัน ปกติเรื่องสุดท้ายผมจะปิดท้ายด้วยเพลงประกอบอะไรพวกนี้ แต่ว่าเพลงประกอบในเกมเนี้ยผมก็จะเรียกว่าไม่ได้ฟังหรือว่าไม่ได้ใส่ใจ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะงั้นก็จะไม่ขอพูดอะไรเยอะ แต่จะมาขอพูดถึงเรื่องของ DLC ในเกมนี้กัน ในเรื่องของ DLC คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะว่าอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ ผมจะพูดถึง gameplay หลักของ DLC กัน คือใน DLC ตัวเนี้ยมันจะให้เรามาอยู่ในสถานที่ใหม่ ได้เจอกับคนกลุ่มใหม่ และเพิ่มรถเข้ามาให้เราขับ คือใน DLC ตัวเนี้ยมันจะเน้นไปที่การขับรถเป็นหลัก และเราจะมี skill ขับรถด้วย อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบมากๆ มันให้อารมณ์เหมือนเรากำลังเล่น Far Cry เวอร์ชันซอมบี้อะ แล้วถ้าเกิดคุณมีเพื่อนเล่นด้วยนะมันจะเป็นประสบการณ์ที่โคตรสนุกเลย และเราก็สามารถปรับแต่งรถได้ด้วย ในการฟาร์มหาวัสดุต่างๆ ตามสถานที่ ซึ่งระบบนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างจะใช้ได้ แต่สำหรับใครที่เป็นสายชอบเกมแนวแต่งรถอะไรพวกนี้ก็อาจจะเศร้านิดนึง เพราะว่าระบบการแต่งรถมันไม่ได้ละเอียดอะไรขนาดนั้น แต่สิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลย นั่นก็คือ gameplay DLC เนี่ยจะเน้นไปที่การทำ quest เสริมเป็นหลัก คือไม่ใช่ว่า quest เสริมมันน่าเบื่อนะ แต่มันทำให้เนื้อเรื่องหลักมันยืดโดยไม่มีเหตุผลไง อย่างที่ผมบอกไปในช่วงเนื้อเรื่องนั่นแหละ เนื้อเรื่องหลักมันยืด ตัวร้ายมันก็บทไม่ค่อยเยอะ ทำให้บางครั้งเราจะรู้สึกว่าเราทำไปเพื่ออะไรวะ และบาง quest เสริมเนี่ยแม่งก็น่าเบื่อมากๆทำให้อาจจะรู้สึกแอบเบื่อได้สำหรับการเล่น DLC ตัวนี้ แต่ผมก็แนะนำให้เล่นอยู่ดีนะ ถึงแม้ว่า quest เสริมมันจะแอบน่าเบื่อ แต่ระบบอะไรหลายๆอย่างก็ยังถือว่าสนุกอยู่ โดยเฉพาะการขับรถในเกมเนี้ยแม่งโคตรมันน่ะ โดยรวมแล้ว Dying Light ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดี ด้วยเนื้อเรื่องที่มีความน่าสนใจ บทบาทตัวละครที่มีความโดดเด่น ตัวเกมที่มีความมันดุเดือด ถือว่าเป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาดสำหรับใครที่อยากจะหาเกมซอมบี้มาเล่นสักเกมนะครับ8เต็ม10ครับผม คือถ้าเกิดคุณมีเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ยความสนุกของมันก็จะทวีคูณมากขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณไม่มี คุณก็ยังสามารถสนุกกับเกมนี้ได้ และในปัจจุบันตัวเกมก็ยังมีการอัปเดตอยู่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมลืมพูดไป นั่นก็คือเรื่องของการเล่นเป็นซอมบี้ อันนี้ผมไม่ได้พูด คือจะบอกว่ามันน่าเบื่อก็ไม่ใช่ จะบอกว่าคนเล่นมันน้อยก็ไม่เชิง พูดว่าผมลืมเล่นดีกว่า ก็เลยไม่ได้มาพูด โอเคนะ นั่นแหละ แต่โดยรวมๆแล้วก็คือเกมเนี้ยถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะ อาจจะมีข้อเสียประปราย แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาด ไม่ว่ามันจะเป็นเกมเก่า แต่ในมุมมองของผม ผมก็ยังมองว่าเกมเนี้ยมันยังเก๋าอยู่ โอเคครับผม และคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรละ ถ้าเกิดพูดอะไรที่มันขัดใจใครพูดเร็วเกินไป หรือว่าพูดผิดตรงไหน ผมขออภัยไว้ด้วย พูดตรงๆนะ ผมกะจะพูดให้มันช้าลง แต่ว่าสุดท้ายมันเหมือนเป็นความชินไปแล้วอะ ผมพูดเร็ว และบางครั้งผมก็พูดไม่รู้เรื่อง ผมขออภัยไว้จริงๆ ผมจะพยายามเขียนซับเอาไว้ให้นะสำหรับบางช่วงที่อาจจะพูดงงๆอะไรพวกนี้ คลิปนี้ไม่มีอะไรละ ชอบกดไลค์แล้วก็ Subscribe ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
If I tell you show me how to love, I'll show you how to live. 不器用な distance 見上げてた君の dazzling smile 桜色。